สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง Back ศูนย์ศูนย์เจ็ด Xz วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กับเซิร์ฟ ห้าหนึ่งห้า พลังรวมที่ สิบ ล้าน เลเวล เก้าสิบแปด กับราคาเพียง เจ็ดร้อย บาท อันดับพลังอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ผ่านด่าน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก คิวอันดับที่สี่ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครในทีมกันนะครับ แฟตประกายแสง เดดอาร์ บวก ห้าดาวเหลือง สี่ดาวม่วง กรอบแดงนะตัวนี้ อาวุธสองดาว อุปกรณ์ เน้นเป็นความเร็วนะข้างล่าง ออปชั่นอะ การ์ดบัฟ ประมาณนี้นะ ยังใส่ไม่หมดนะ ตัวต่อไป บาคุซัน เอส เอส อาร์ บวก สี่ดาวเหลือง สี่ดาวม่วง อาวุธสองดาว อุปกรณ์โจมตี ประมาณนี้ การ์ดบัฟ โจมตีทั้งหมดเลยนะครับ ตัวต่อไป เมทัลไนท์ เอส เอส อาร์ บวก ที่เข้ามาล่าสุดนะ สี่ดาวเหลือง สามดาวม่วง อาวุธสามดาว อุปกรณ์โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีความเร็วนะ การ์ดบัฟ ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อด้วยอัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวก สี่ดาวเหลืองและสี่ดาวม่วง กรอบแดงนะ กรอบแดงมีสามตัวนะ อาวุธสองดาว เน้น เอช พี นะตัวนี้ การ์ดบัฟก็นี่ประมาณนี้ เอช พี หมดเลย แล้วก็โกเคสึ เอส เอส อาร์ ธรรมดา ยุงแดง วี สอง ของเดี๋ยวพาไปดูของก่อน นี่ครับ สองดาว อุปกรณ์ประมาณนี้ สองดาวครับ แต่นี้หน้า ห้าดาว โจมตีเปอร์เซ็นต์ การ์ดบัฟ แล้วก็แฟตร่างแรกนะครับ เอส เอส อาร์ โซนิกใจเกเร ซอมบี้แมน ฟูบุกิ ร่างปลาบูทอง คิง ประมาณนี้นะ ไปดูที่กลยุทธ์ ประมาณนี้ครับ แล้วก็รูนนะ รูนเปิดไปสามหน้านะตัวนี้ เหลือหัวใจอันนั้น ไปดูที่กระเป๋านะ ประมาณนี้ ไม่ได้ดองนะครับ เพิ่งเปิดเมทัลไนท์ไป ตัวดำสองใบ ตัวอัญเชิญอีกสิบห้าใบ ตัวแดงอีกหกใบนะครับ นี่ครับ มีหินพัฒนาฮีโร่อีกสามชิ้นนะ แล้วก็หินปลุกตื่นแฟต เอส เอส อาร์ บวก และปลุกตื่นเกียโร เอส เอส อาร์ บวก เมทัลไนท์ด้วยนะ มีการ์ดขึ้นค่าอีกสองใบนะ เดี๋ยวผมไป พี วี พี ให้ดูนะ เก้าแปดแล้ว ตอนนี้ไม่น่าไหว สิบหกล้าน ยี่สิบล้าน อันนี้เก้าล้าน ลองตัวนี้นะครับ เก้าล้าน ฝั่งเขาได้เปิดก่อนเป็นซอมบี้แมนนะ แบมีดหมุนวนนะ ซอมบี้แมนฝั่งเขา ล้านสอง จะได้แฟตประกายแสงฝั่งผมครับ โดดซับ แสนสองนะ ไอ้นี่อะไรเนี่ย แดกอันนั้นผมเข้าไปแล้ว มาคาวิรัตโดดต่อยครับ จะได้มาเฝ้าบ้านแมนฝั่งเขา โดดควันครับ ตุ้ม สิบล้านหรือล้านนึงนะ ไม่มีหมุนวนครับ จะด้วยแฟตประกายแสงของผมครับ เจ้าเจ้า สามล้านหกนะ โซนิกฝั่งเขาครับ สองล้านสองเลยนะ จะได้มาเฝ้าบ้านแมนฝั่งเขานะ โดดควันครับ ดอกนี้ สิบสองล้านครับ สิบหกล้านนะ แฟตผมลงไปนอนเลย แต่ด้วยยุงแดง ไม่เข้าเลย แดกผมไปอีก แต่แดกไม่ได้นะรอบนี้ มาครับ อัศวินครับ สองล้าน มังสวิรัติ อือหือ ตัวนี้เกรียนอยู่นะ โดดต่อยครับ มังสวิรัติ จะได้บาคุซันฝั่งผมนะ มาเฝ้าบ้านครับ ตุ้ม สี่ล้านเลย ใบมีดหมุนวนครับ มังสวิรัติต่อยครับ จะได้บาคุซันครับ มือมีดคุมนรก ล้านแปด โกเคสึ ห้าแสน อัศวินจักรกลฝั่งผมครับ ล้านห้านะ ตัวเก่งผมไม่ได้เปิดนะรอบนี้ ถ้าไม่ได้เปิดอีกเดี๋ยวผมกดข้ามเลย นะครับมันไปแดกอีกแล้ว เรียบร้อยติดด้วยนะต่อด้วยม้าฝั่งเขา สองหมื่น มังสวิรัติ หกพันนะ หมาเฝ้าบ้านแมนครับควันครับ ตูมล้านสอง ซอมบี้แมนครับ สี่หมื่น ต่อได้หมาเฝ้าบ้านแมนครับ น่าจะแรงนะดอกนี้ ตูมยี่สิบเจ็ดล้านกดข้ามเลยดีกว่า ฝั่งผมไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวผมขอย้ายตัวนิดนึง อืม มาโคซันแล้วกันครับ มันแพ้เพราะมันไม่ได้เปิดนะน่าจะสูสีกันอยู่ รอบนี้น่าจะได้นะ ฝั่งเขาเปิดก่อนเหมือนเดิมครับเป็นซอมบี้แมนนะ ทุ่มสองล้านนะ ต่อด้วยแฟตฝั่งผมนะ โดดฟัน แสนสาม นี่ครับมา ดื่มไปอีกแล้ว ต่อด้วยหมาเอ้ยต่อด้วยม้า แปดหมื่น มาสวิรัตโดดต่อยครับ หมาเฝ้าบ้านแมนครับ ควันครับล้านหนึ่งหนึ่งแสนนะ ใบมีดหมุนวนอีกรอบครับ ห้าหมื่น แฟตผมได้เปิดครับรอบนี้ สามล้านนะ ถ้าได้ โซนิกฝั่งเขานะ มาเข้าบ้านแมนต่อครับใส่แฟต น่าจะไม่ค่อยเข้านะ ตุ้มสิบสี่ล้านนะ แต่ได้ยุงครับ อืมหือไม่เข้านี่ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้ กี่ล้านนะ เรียบร้อยไหมสิบเก้าล้านนะติดสตันไปสองตัว ต่อด้วยบาคุซันครับ มือมีดขุมนรกสามล้านเจ็ดเลยนะ อัศวินจักรกลครับ ล้านหก นี่ครับคลายขึ้นมาเรียบร้อย ไม้มีดหมุนวนครับฝั่งเขา แปดแสน แดกไปอีกแล้วครับไอ้อ้วนนี้ ต่อด้วยม้าฝั่งเขานะ แฟตผมน่าจะไม่เหลือนะรอบนี้ เทิร์นนี้เทิร์นที่สองนะ หมาข่วนครับน่าจะไม่รอดนะ ตุ้มเจ็ดแสนไม่รอดจริงๆ ซอมบี้แมนต่อครับ สามหมื่น ถ้าได้ มันแดกไปอีก ติดไม่ติดนะรอบนี้ มาซ้ำมาต่อครับ สามหมื่น บางสุรัตโดนต่ออีก โดนยับยับเลยฝั่งผม หมาควนอีก โอ้โห ยี่สิบสามล้านแล้วนะ ตอนนี้ใบมีดหมุนวนครับ เปิดรัวๆเลยฝั่งเขา โอ้โห มันควรอีกแล้ว เรียบร้อยแน่เลย โอ้โห โซนิกครับ ห้าแสนครับ มาแล้วครับ เมทัลไนท์ผมตัวเด็ด กี่ล้านครับรอบนี้ สิบเก้าล้านเท่าเดิมครับ หายไปสองตัว ติดสตันไปสองเหมือนกัน โกคิสึต่อยครับ อัศวินจักรกลต่อครับ น่าจะสูสีอยู่นะ แปดแสน ยุงแดงต่อครับ ตุ้มไม่เข้าเลย บาคุซันตื่นขึ้นมาอีกรอบนึง มาวิ่งชนครับ หมาเฝ้าบ้านแมนคนครับ ไม่ครับ แปดแสนนะ แปดแสน ใบมีดหมุนวนครับ แปด แปดหมื่นหรือเปล่า ตอนนี้หมาเฝ้าบ้านอีกรอบครับ โอ้โห รอบนี้ก็ไม่เหลือเหมือนเดิม ยี่สิบหกล้านนะ น่าจะไม่ไหวนะทีมนี้ หมามันควรแรงเกิน ไปกลางๆหน่อย สองล้านเนี่ย แฟดผมได้เปิดก่อนนะครับ รอบนี้ แสงแฟดโจมตีครับ กี่ล้านเนี่ย เก้าล้านกับสิบล้าน เอาหายหมด แฟดตีคนเดียวนะ หกล้าน ไม่น่าไหวนะ ห้าล้านเก้า อันนี้มันปิดตัวนะ หกยี่สิบสามล้าน ห้าแสน สิบล้าน แปดแสน แฟดน่าจะฟันทีเดียวก็ตายแล้วนะ นั่นไง สิบล้าน เรียบร้อย นี่นี่ สิบเอ็ดล้าน น่าจะไหวอยู่นะ สิบเอ็ดล้าน ต้องจัดทีมแบบนี้นะ นี่นี่คอราชาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู คอมโบแฟดกับ เอเมทัลไนท์นะ โอ้เหลือซอมบี้แมนนะ แฟดปาดอีกรอบ นี่ มูเมงครับ น่าจะเรียบร้อยนะ หกล้านน่ะ มันไม่มีตัวสูสีกันเลยนะ นี่นี่ สามล้านแปดน่าจะไหวนะ ฝั่งเขาน่าจะยืนได้นานอยู่นะ ตานี้ แฟดผมได้เปิดก่อนนะ ชอบชอบแปดแสนครับ ได้แปดล้าน แฟดฟันอีกรอบนะ ล้านแสนหก เมทาไนท์ตามครับ ยิงครับจรวด รอดไหมครับ ยี่สิบเก้าล้านนะ ติดสตันไปสองตัวตายหมดครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ ดูที่ท้ายคลิปเลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีช่องทางการ ติดต่อมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกการกดไลค์และกดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ดวงเฉลิมเลยนะครับ Facebook ก็จะประมาณนี้นะครับ ผู้ติดตาม เก้าร้อยห้าสิบแปด นี่นะครับ มีเครดิตอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสี่ นะ ที่ ที่มีรูปกดเป็นแบบมีเฟซบอทมาปั๊มนะ นี่ครับ หน้าตาเฟซก็ประมาณนี้